สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้านัท ไม่ต้องตกใจนะวันนี้ป้า เปิดเครื่อง ตัดหญ้าไว้ เสียงมันก็เลยดังเข้ามาในวิดีโอ ป้าจะมาเก็บ หญ้านั้นนะอาทิตย์ที่แล้วป้าไม่ได้มา แล้วว่า ลุงก็ตัดหญ้าแล้วก็เอามากองไว้ ป้าจะเขี่ยไปกระจายกระจายเพื่อจะให้มันกลบ วัชพืชให้มันตายอะนะ เพราะว่า เขาก็มากองไว้ป้าอย่างนี้แหละเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาบอกเพราะว่าอาทิตย์นั้นป้าไม่ได้มากับพวกเขาไงไม่ได้มากับลุงอะนะ แกตัดหญ้าเสร็จแกก็กลับบ้านแล้วก็กองสุมมาอย่างเงี้ย ป้าก็จะเขี่ยไป กระจายกระจายอะแยกๆกันไป สั่งยังไงก็ได้อย่างนั้นน่ะเนาะ แล้วเครื่องตัดหญ้าป้าก็เสียงดังๆเครื่องมันเสีย เอาไปซ่อมไปรับกลับมา ป้าก็ทดลองว่าเครื่องอะถ้าเปิดทิ้งไว้นานๆอะมันจะสตาร์ทติดอีกหรือเปล่า เครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้เพิ่งเอามาจากร้านซ่อมต้องเปิดเครื่องลองไว้ไม่ให้ได้นานที่สุดอะเราจะลองสตาร์ทใหม่อีกทีว่าจะติดไหม